คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนครับเพราะว่าสินค้าดีราคาถูกแล้วก็มีคุณภาพนะครับงานนี้โดยกรมการพัฒนาชุมชนครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาชวน ชอป ชิมชมครบเครื่องครับในงาน OTOP ภูมิภาคที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเป็นการรวบรวมเอาสุดยอดสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นกว่า300รายการจากชุมชนต่างๆทั่วประเทศมารวมเอาไว้ที่นี่ครับ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับร่วมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากจัดงาน OTOP ภูมิภาคให้ชาวจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียงนะครับภายใต้แนวคิด OTOP Shopping Week สุขทวีคูณเพิ่มพูนเศรษฐกิจชีวิตดี happy ทั่วภูมิภาคครับจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายนนี้นะครับที่บริเวณลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยานที่จังหวัดกำแพงเพชรครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ OTOP ให้มีทักษะทางด้านการตลาดนำไปสู่การพัฒนาและพึ่งพาตัวเองได้ในอนาคต โดยในงานนี้นะครับจะประกอบไปด้วยการจัดแสดงและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ครับไม่ว่าจะเป็นอาหารนะเครื่องดื่มผ้านะครับเครื่องแต่งกายของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกแล้วก็สมุนไพรที่น่าสนใจเป็นสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารก็จัดรวมมาไว้ที่นี่และที่สำคัญครับรวมไปถึงอาหารชวนชิมที่มีชื่อเสียงของแต่ละจังหวัดครับรวมแล้วกว่า300ร้านค้าด้วยกันยังมีการสาธิตกระบวนการนาทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับนำเอาทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นสินค้า OTOP และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังด้วยครับ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับมีการรักษาระยะห่างและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการระบาดของโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับโดยผู้ประกอบการและผู้เข้าร่วมงานก็มีการตรวจคัดกรองกันอย่างเข้มข้น โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารครับแล้วก็รับชมการถ่ายทอดสดบรรยากาศงานแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เขาจัดขึ้นได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเข้าไปเลยครับที่ OTOP Today OTOP Event หรือ OTOP นวัดวิถีครับ